สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันที่ 18 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม งวดที่แล้วเสียดายนะ เสียดายอยู่นะ 3 ตัวบน 1 3 6 2 ตัวล่าง 5 1 1 3 6 5 1 ครับผมนะ ให้ 3 กับ 4 ฟัน 3 ไม่มี 36 นะ เสียดายจริงๆเนาะ เข้ามาได้แค่ 7 งวดเองทุกคนนะ ไม่ถึง 8 งวดเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมงวดที่แล้วเด่นมาอยู่ฟันถูกอยู่ แต่เจาะไม่มานะ เน้น 39 มา 36ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามงวดนี้กันต่อครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมวันที่ 18เนาะเด่นก็จะเป็น นี่เลย 8 กับ 9 วันนี้ 8 กับ 9 นะครับจอ 8 ก็จะมี 83 85 ครับผม 81 ต่อไปจอ 9 ก็จะมี 93 95 แล้วก็ 91 ตัวกันนะครับก็จะมี82 92 84แล้วก็ 94 นะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดทุนเยอะนะจับ 97 ไว้ด้วยครับผมนะ 97 นะวันนี้ได้เด่น <coughs> วันนี้ได้เด่น 7 8 9 นะ 7 8 9 ผมเอา 7 ออกนะเอา 8 กับ 9 มา ตัด 7 ทิ้งไป ถ้าพี่ๆทุนเยอะนะจับ 97 ด้วยนะครับผม สำหรับตัวฟันนะ วันที่18นะขอฟัน8เกี่ยวกันไหม ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ ตัวเน้นนะครับก็จะมี <coughs> 8 3 <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เป็นไอยังไม่หายเลย เวลาจะไอแล้วพูดไปด้วยนะมันลำบากมากเลยครับผม 83 85 81เนาะแล้วก็93นะ จบไปแล้วครับผมสำหรับลาวพัฒนา เลข2ตัว ต่อไปเรามาดู3ตัวครับผม3ตัวขอให้มานะวันนี้3ตัวขอเน้นที่8นะ835 831 832 851 852แล้วก็812ขอให้มีมาครับผมนะขอให้มีเลข8มา ขอให้เจาะเข้าด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ